สวัสดีพี่น้องที่รักทุกๆท่านครับผมครับ เรามาดูสูตรฮานอยสูตรนี้นะครับ เดินดีนะครับ <coughs> สูตรนี้ใช้มา เดือนกว่าแล้วนะครับ หลุดแค่ครั้งเดียวนะครับ เรามาดูนะครับ ดูเล่นๆขำๆเพื่อความบันเทิงครับผมครับ สูตรนี้ ใช้มาเดือนกว่าแล้วนะครับเพิ่งหลุดครั้งเดียวนะครับ <coughs> ลุ้นว่าสูตรจะเดินต่อนี่ หวังผลแค่รอบเดียวนะครับ ว่าเขาจะเดินต่อไหมนะครับ แต่ก็ผลปรากฏว่าเมื่อวานก็เข้า สูตร เข้า2รอบนะครับ วันก่อนก็2รอบนะครับ วันนี้มาดูกันนะครับ วันนี้วันที่19 เมษายน ดูเล่นๆขำๆเพื่อความบันเทิงครับผมครับ ตัวเดียว นะครับตัวเดียววันนี้ ครับผม ตามสูตรก็จะเป็น นี่นะครับ ตามสูตรก็จะเป็นตัวนี้นะครับ ครับผมครับดูเล่นๆขำๆเพื่อความบันเทิงครับผมครับ ดูเล่นๆขำๆเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับ ย้ำนะครับดูเล่นๆขำๆเพื่อความบันเทิงครับผม ฝากกดติดตามนะครับ ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์นะครับ ขอบคุณหลายๆครับ ต่อไปจะลงให้ทุกวันนะฮะทุกเช้านะครับ <coughs> ฝากกดติดตามกันนะครับเนาะขอบคุณหลายๆครับผมครับ